สวัสดีค่ะ แม่ปลาค่ะ ถ้าบ้านไหนที่มีลูกสาวเนี่ยจะต้องมีกิ๊บติดผมเยอะเหมือนกันแน่ๆเลย วันนี้คุณแม่ก็เลยมา DIY กระต่ายเก็บกิ๊บค่ะ จะได้จัดเก็บกิ๊บให้เป็นระเบียบนะคะ อันนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องเย็บไม่ต้องอะไรเลย ทากาวอย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ คุณแม่ใช้กล่องไปรษณีย์นะคะ นำมาวาดรูปหน้ากระต่ายค่ะ จากนั้นก็ตัด นำมาวางลงบนผ้าค่ะ แล้วก็ตัดเผื่อพื้นที่ไว้ประมาณ สอง เซนนะคะ ขลิบผ้าไปรอบๆค่ะ แล้วเราก็ใช้ปืนกาวค่ะ ทาแล้วก็ติดผ้าไปรอบๆเลยค่ะ ถัดมาก็นำริบบิ้นมาติดค่ะ เอาไว้เป็นที่หนีบกิ๊บนะคะ ปิดท้ายด้วยการตัดผ้ารูปกระต่ายมาติดอีกชิ้นหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็ได้ที่เก็บกิ๊บเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงส่วนหูยังสามารถนำยางรัดผมมาใส่ไว้ได้ด้วยค่ะ แค่นี้กิ๊บติดผมของลูกๆก็เป็นระเบียบเรียบร้อยน่าใช้ขึ้นมาแล้วค่ะ ขอบคุณไอเดียดีๆจากแอป Pinterest ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำตามดูได้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ถ้ามีไอเดียดีๆเนี่ยคุณแม่จะเอามาแชร์อีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย